สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับพวกเราทีเด็ดเต็มตีนแป๊ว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  เพื่อนๆพอทราบกันไหมครับว่าใครได้แชมป์มากที่สุดในโลกนะ ในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงจำนวนถ้วยนะ แต่ผมหมายถึงรายการที่เขาไปคว้าแชมป์มานั่นเองฮ่า ก่อนเราไปรับชมนะทุกไลค์ทุก subscribe ของทุกคนมีค่า ตวัดนิ้วเลื่อนไปกระแทกปุ่มแรงๆให้ผมสักทีนะ เพื่อให้กำลังใจพวกเราหน่อยนะครับ ว่าแล้วก็ intro มา อ่าเปิดหัวดักคอก่อนเลยนะครับว่าดานิเอล อัลเวสเนี่ยไม่ใช่นักเตะที่ได้แชมป์เยอะที่สุดในโลก หรือหมายถึงการที่ได้แชมป์ครบทุกถ้วยนั่นแหละดานิเอล อัลเวสเนี่ยถึงจะมีอายุที่อยู่ในช่วงบั้นปลายอาชีพค้าแข้งด้วยวัย สามสิบแปด ปีแล้วนะ แต่ดานิเอล อัลเวสเนี่ยแบ็คขวาจอมเก๋าทีมชาติบราซิล ยังคงเดินหน้าเก็บเกี่ยวความสำเร็จจากเกมฟาดแข้งรายการใหญ่ๆได้ต่อไปอีก และก็สามารถคว้าเหรียญทองโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ในฐานะแชมป์ฟุตบอลชายจากการแข่งขันกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติครั้งที่ ยี่สิบเก้า ตามโควต้าของนักเตะอายุเกินที่ถูกเรียกตัวไปรับใช้บ้านเกิดมาคล้องคอได้อีกด้วยอ่ะ เท่ากับว่าแดเนียล อัลเวสเนี่ยได้ฉลองความสำเร็จจากการคว้าแชมป์รายการต่างๆ ในช่วงตลอดระยะเวลาของอาชีพค้าแข้งไปแล้วมากถึง สี่สิบสาม ครั้งเลยทีเดียวจึงยังคงเป็นสถิตินักฟุตบอลที่ได้แชมป์มากที่สุดในโลก ในแง่ของได้ถ้วยอะนะ หมายถึงว่าได้ถ้วยเยอะที่สุดในโลกนะอืมแล้วก็คงจะเป็นเรื่องยากที่จะหาใครมาทุบสถิติเพื่อแซงหน้าขึ้นไปยึดอันดับหนึ่งแทนในช่วงในอนาคตอันใกล้นี้อีกด้วยนะครับ เพราะเป็นตัวเลขที่เหนือกว่าผลงานของพวกนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์บนโลกใบนี้ทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆ โดยเหนือกว่าลีโอเนลเมสซี่ดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาซึ่งตามมาเป็นอันดับสองแบบห่างๆด้วยจำนวน สามสิบแปด ครั้งนั่นเอง แล้วเรามาดูกันว่านักเตะคนไหนนะที่คว้าแชมป์รายการใหญ่ได้ครบทุกถ้วย คือครบหมดทุกถ้วยเลยฮะ ถ้วยใหญ่ๆเนี่ยเขาเก็บมาทุกถ้วยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าเขาเป็นใคร เขาคนนั้นก็คือเปโดโรดิเกสนะครับ นักฟุตบอลคนแรกของโลกเลยนะ ที่คว้าแชมป์รายการใหญ่ได้ครบทุกถ้วย ศูนย์หน้าชาวสเปนสร้างสถิติเป็นนักเตะคนแรกของโลกเลยนะ ที่สามารถคว้าถ้วยรางวัลรายการใหญ่ได้เรียบวุฒเลย หลังยิงหนึ่งประตูช่วยให้เชลซีถล่มอาร์เซนอล สี่หนึ่ง ในศึกยูโรป้านะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวเคยได้แชมป์รายการใหญ่ทางระดับสโมสรและระดับประเทศอย่างแชมป์ฟุตบอลโลก แชมป์ยูโร แชมป์ลีกสโมสร แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้ว และในระดับทีมชาตินะครับ เปโดรคนนี้เนี่ยเคยได้แชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ และแชมป์ยูโรปี สองพันสิบสอง ส่วนในระดับสโมสรสมัยที่ยังค้าแข้งให้กับบาร์เซโลนานะ เขาคว้าแชมป์ลีก ห้า สมัย โกปาเดเล สาม สมัย ซุปเปอร์คัพ สี่ สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สาม สมัย ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ สาม และแชมป์สโมสรโลกอีก สอง สมัยนะครับ เปโดรคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก หนึ่ง สมัย เอฟเอคัพ หนึ่ง สมัย แล้วก็แชมป์ยูโรปาลีกอีก อ่า อีกทั้งยังเป็นถ้วยรางวัลในระดับเมเจอร์ใบที่ ยี่สิบห้า ของศูนย์หน้าวัย สามสิบเอ็ด ปีคนนี้อีกด้วยนะครับ คือถ้วยใหญ่ทั้งหมดเนี่ย เปโดรคว้ามาหมดทุกถ้วยแล้ว แต่ถ้าเทียบจำนวนถ้วยนะ แดเนียล อัลเวส คือที่สุดนะครับเพื่อนๆ เอาละ คราวนี้เราก็รู้แล้วแหละว่าใครมีถ้วยครบทุกถ้วยเก็บไว้ประดับบ้านตัวเอง นั่นก็คือเปโดรโรดริเกสนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้อะไรเกี่ยวกับวงการฟุตบอลนะครับ เพื่อนๆถามมาได้เลยใต้คอมเมนต์นะ ทางเราทีมงานทีเด็ดเต็มตีนจะทำการหาข้อมูลมาให้นะครับ เพื่อนๆนะ คนไหนที่ยังไม่ได้กระแทกปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe นะครับ อย่าลืมกระแทกให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ
Lights under the street lights.